กลายเป็นคุณค่าที่ประเสริฐ นั้นต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันให้ ความดีความงามแก่เรา เราจงดูแลต้นไม้ด้วยความรู้สึกว่ามันคือผู้สอนเรา เราจงเอาใจใส่กับต้นไม้ให้เขาได้อาศัยพวกเราด้วย ต้นไม้ก็คงชื่นใจนะ ว่าเขาไม่มีโอกาสเปล่งวาจารับศีลนะ แต่โอ้ยคนที่อยู่ใต้โคนมันยอดจริงๆนะปานาติปาตา ดีต้นไม้ไม่ตามไปดูที่จริงกูรับแต่กูทิ้งตรงนี้แล้วไปแล้วกูไม่เอา แต่ไม่แน่นะบางคนรับแล้วเขาจริงจัง แต่การจริงจังนี่ต้องสำคัญนะ มีหลักการที่น่าสนใจคือบางคนรับศีลแล้วเป็นทาสศีล น่ากลัวมากคนไหนเป็นทาสศีลแล้วพยายามที่จะเกรงไปบังคับคนนั้นต้องบังคับคนนี้ เห็นคนอื่นผิดศีลไปหมดเลย ตัวเองกลายเป็นคนคบไม่ได้ เป็นคนที่เรียกว่าอยู่ตรงไหนมีแต่ให้เดือดร้อนตลอดเวลาเพราะเอาศีลที่ตัวเองรับเนี่ยไปนั่งจับผิดคนอื่น คนจับผิดคนอื่นหาความสุขไม่ได้ หาความรื่นรมไม่ได้ นั้นเราอย่าต้องเป็นทาสศีลเลยรับศีลไม่ใช่เป็นทาสศีล ประการที่สองถ้ารับศีลแล้วต้องรับแบบสมาทาน อย่าแบบอุปาทาน สมาทานหมายความมาฝึกเรา แต่ถ้าอุปาทาน ไปเป็นปัญหากับคนอื่น จนที่สุดตัวเอง แทนที่มีศีลและมีความสุขก็กลับไปเป็นมีมีความทุกข์มีความเดือดร้อนตลอดเวลา ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน คนนั้นก็เลวคนนี้ก็เลวคนนู้นก็เลวคนนู้นก็เลวยิ่งเก็บเข้ามาเท่าไหร่ก็ทำตัวเองเป็นกระโถน แทนที่จะทำตัวเองเป็นกระถางทำไม่เป็นโดยเอาศีลที่ได้เล็กๆน้อยๆนะมาทำเป็นตัวยุ่งยาก เก็บเข้าไปใส่เก็บเข้าไปใส่มาวัดทีหนึ่งมาเก็บเป็นเรื่องเป็นราวนะเรื่องดีๆเก็บไม่เป็น แต่เรื่องทำให้รู้สึกตัวเองเป็นกระโถนนี่เก็บหมดเก็บตรงนั้นเก็บตรงนี้เก็บตรงโน้น แล้วก็ไปวิวาวิวาทะกับที่บ้าน จนที่สุด ไม่รู้ว่าตัวเองได้อะไรจากศาสนา ดังนั้นเราต้องสมาทานไม่ใช่อุปาทาน ประการที่สามที่วิเศษที่สุดเรื่องของศีลก็คือเราต้องวิรัต ต้องฝึกตัวเองให้รู้ว่าชีวิตเราที่มีคุณค่านะ เราต้องงดเว้นและวิรัตเรื่องอะไรที่เราพอแล้วไม่ทำแล้ว ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ซื้อแล้ว เว้นไว้วันที่ใกล้วันออก ต้องวิรัตได้จริงๆด้วยนะอย่าวิรัตเพียงแค่เอามาพูดมากล่าวว่าฉันวิรัตได้ไม่ใช่ ต้องเป็นนิสัยจริงๆดูต้นไม้ ว่าเขาวิรัตได้จริงๆเขากลายเป็นต้นให้เราได้เห็นว่า บางต้นมีคุณค่า ถ้าเราต้องการเอาต้นไม้ที่เป็นเถา บางต้นไม่ได้เรื่องนะ จะเอาไม้ตะเคียนเป็นเถาไม่ได้ จะพาไปผูกอะไรไม่ได้ตกลงว่าแต่ละต้นมันมีประโยชน์ของมันอยู่ในตัว ถ้าเราเป็นคนเคยเดินเดินป่า เราจะพบว่าบางต้นเนี่ยเถาวัลย์น่ะ มันอมน้ำไว้มากมาย เราตัดโคนตัดปลายแล้วส่งขึ้นไปมันจะให้เราดื่มน้ำได้ ตกลงว่าแต่ละต้นมีประโยชน์ไม่เหมือนกัน บางต้นเนี่ยมีประโยชน์ในการพาไปทำเป็นไม้ฟืน ก็มี บางต้นพาไปทำเป็น ไม้ไม้เรียวก็ได้เนาะ บางต้นพาไปทำเป็นไม้ชี้อะไรให้เป็นอะไรก็ได้ พาไปทำเป็นราวสำหรับตากผ้า แต่ไม้ต้นใหญ่นี้พาไปทำราวไม่ได้ แต่ไม้ไผ่ทำได้ อ้าวบางต้น เราต้องการจะเป็นไม้ทำ ทำเสาทำคานทำแปทำระแนง ไม้ใส่ต้นไทรนี่ไม่ได้ ไปผ่าขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เห็นถึงความอ่อนยุ่ยของมัน แต่ต้องไม้แดงอย่างนี้ ต้นนี้เลยเนี่ยถ้าทำเป็น ฝาเป็นพื้น ในวัดนี้เนี่ยสำนักงานก็ไม้แดงเนี่ย ที่ระเบียงธรรม ศาลาเล็กก็ไม้แดงเนี่ย มันเป็นไม้ที่เข้าไปประกอบการใช้งานที่ดีมาก ถ้าต้องการไม้ที่เริ่มมี ค่ามีราคานี่ไม้มะค่าเท่านั้นเท่านั้น โลกของมันจะเอามาปลูกได้เนี่ยต้องมีกรรมวิธี ไม่ใช่ว่าเอามาถึงแล้วปลูกได้ หรือ ไม้พยอมอย่างเนี้ย มันขึ้นต้นของมันเนี่ย เราต้องยอมรับเลยว่า มันพยายาม ไม้พวกนี้นะเป็นเหมือนกับพญาไม้ ไม้พยอมก็ดีไม้ ไม้แดงไม้มะค่า ไม้ตะเคียน ไม้พวกนี้ ปลูกใต้โคนต้นไม้อื่นมันก็ไม่ตาย แต่ถ้าต้นบางต้นเนี่ยปลูก ต่ำกว่าต้นอื่นปลูกหลังต้นอื่นไม่ได้ปลูกปั๊บไปตายเพราะอากาศมันไม่พอ แต่พญาไม้พวกนี้ขึ้นเลยนะ มันก็จะพยายามที่จะ ขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วนานเข้าลำต้นมันจะตรงนั่นเหมือนต้นตะเคียนต้นนู้น มันตรงของมันจะสวยงาม ไม้พยอมมันก็จะพยายามขึ้นตรงไปเรื่อยๆ ไปสู่ สิ่งที่เขาต้องการจะไปคือเขาไม้สูงกว่าเพื่อนมันต้องขึ้นสูง แต่ถ้าพูดว่าต้นไม้ที่ปลูกหลังจากต้นอื่นไม่ได้ เช่นพวกไม้ล้มลุกทุกชนิด เว้นไว้แต่พืช จะเรียกว่าล้มลุกก็ได้ไม่ล้มลุกก็ได้ก็คือ พวก พริกพริกนะ พริกไทยเนี่ยก็ได้ หรือดีปลีเชือกถ้าลองมาปลูกไว้ตามโคนต้นไม้ดู ไม่กี่วันมันจะขึ้นของมันได้ หรือใบชาพลู ใบชาพลูถ้าปลูกบนพื้นดินโดยทั่วไปมันจะเลื้อยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าปลูกที่โคนแล้วมันจะตั้งเป็นกลุ่มสวยมากเลย ได้เห็นความสวยมันแล้วก็ได้ประโยชน์จาก สิ่งเหล่านี้ ฉันพูดวันนี้คงจะมีใคร รับไปคิดนะฉันว่านะ ที่บ้านคงจะเต็มไปด้วยต้นไม้ต่อไปนี้ ใครจะมาขวางกู นี่เอาละ แต่ถ้าเต็มแล้วมาที่วัดได้นะพื้นที่ที่วัดยังมีอีกเยอะ ตกลงว่ามันมีประโยชน์ บางชนิด กินได้ แล้วเวลากินได้ใช้งานได้พวกนี้จะเป็นไม้ที่จะถูกดูแลรักษาไว้ต่อไป พวกวัชพืชจะเกิดคลุมดินในตอนแรก แล้วก็จะตายเมื่อมีต้นอื่นขึ้นมา หญ้าคาอย่างนี้โอ้ยรุนแรงมากแต่ถ้าลองปลูกสิถ้าต้นไม้อื่นขึ้นไปคลุมได้เรียบร้อยหญ้าคาตาย ดังนั้นมันเปลี่ยนสภาพของธรรมชาติที่ดูแลกันเองโดยอาศัยความหมายของคำว่าธรรมชาติเรียนรู้กับธรรมชาติวัฏจักรของมันมีอะไรที่เราได้เรียนรู้ทีนี้มนุษย์เข้าไปเรียนรู้แล้วมนุษย์ก็พยายามที่จะ ทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ ให้มาเป็นประโยชน์ในการดูแลมนุษย์ มนุษย์ก็เลยใช้มัน แต่มนุษย์ใจดำ เรียกว่าใจ ไม่ใช่ระใช่ระกรรมจริงๆดำจริงๆเพราะว่าอะไร เพราะว่า หวังเอาลูกมันนิดเดียวนี่ เช่นทางใต้สตอมันขึ้นโอ้ยเป็นฝักระยะไม้ ต้นสตอเนี่ยคล้ายๆต้นเนี่ย ต้นเหรียงที่อยู่ข้างหลังเนี่ย แต่ต้นเหรียงน่ะเป็นไม้ใหญ่กว่าต้นตอสตอสตอไม้ระดับกลาง เหรียงก็เป็นลูกมีคล้ายกันกับ ต้นสตอ แต่ไม่ค่อยมีใครไปวุ่นวายกับต้นเรียงนักหรอก เพราะว่ากินตอนสดๆไม่ได้ ต้องเอาลูกที่มันร่วงลงมาเป็นฝักร่วงแล้วแล้วเอาไปตัดหัวนิดหนึ่งแล้วทำไป ทำเหมือนกับ ถั่วงอก มันก็จะขึ้นสวย เสร็จแล้วกินอร่อย เอาแล้วพูดก่อนเพลงเรื่องข้าวอีกคนหนึ่ง และในที่สุด มันก็กลายเป็นประโยชน์ สตอ เขาไปเอาในในที่มันขึ้นในป่าในสวนของตัวเองกูขี้เกียจขึ้นโว้ย ก็ฝานและจามปง ปงเข้าไป โครมลงมาก็ไปเอาเพียงหนึ่งหาบกลับบ้าน ต่อต้นนั้นขึ้นมาประมาณละสิบห้าปีถึงยี่สิบปี มนุษย์ล้างผลาญสิ่งที่เคยเป็นประโยชน์กับตัวเอง ล้างจนไม่มีของที่เกิดขึ้นโดย ธรรมชาติและปัจจุบันก็เลยมาต้องจัดการเป็นเจ้าของเป็นโซนๆกัน วันนี้กูจะปลูกเงาะก็เงาะของกู กูจะปลูกทุเรียนก็ทุเรียนของกูกูจะปลูกอะไรเป็นของส่วนตัวไม่ได้ของมีไว้เอื้อต่อการเป็นอยู่ของมนุษย์แบบธรรมชาติ ต้นไม้เหมือนกันโค่นหมดเลย เห็นต้นไหนกูต้องการกูโค่น เป็นสิทธิที่กูจะต้องการจะเอาแต่จะโค่นแล้วปลูกให้มันเข้ามาเติมไม่ทำ เป็นความโหดร้ายของมนุษย์ ดังนั้นความโหดร้ายเหล่านี้จึงกลายมาเป็นธรรมชาติลงโทษ นั้นด้วยเหตุนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนสาวกของพระองค์ ให้ทำหน้าที่สำคัญอยู่สองประการนั้นคือ ทำให้เกิดภุชนะหิตายะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ มหาชนหรือคนหมู่มาก นั้นทำอะไรแต่ละอย่างขอให้คิดเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากให้ได้ ทำไมเรายินดีในการที่จะ ทำบริเวณตรงนี้ให้เป็นลานธรรม แล้วไม่ไปเอาอะไรมาเป็นการก่อสร้างให้มากมายในที่ตรงนี้ นี่ประโยชน์แก่คนหมู่มาก จะมาสิบยี่สิบมาร้อยสองร้อย มาเท่าไหร่มาเถอะ แล้วมาแล้วจะ ทำบุญตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ทำได้หมดเลย แต่ลองเป็นอาคารขึ้นมาสิ ประการแรกต้องมีเจ้าของดูแลไม่มีไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันรกเดี๋ยวมันอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ต้องมีเจ้าของ พอมีเจ้าของคนมาบริการวันหนึ่งสักสามสี่เจ้าลองดู ตอนแรกเช้าหน้ายิ้ม พอบอกตอนสองไปเปิดเปิดประตูทำบุญหน่อยหน้าเริ่มหงิกแล้ว พอคนที่สามเข้ามาเริ่มงอแล้ว เพราะ อารมณ์มัน ติดขัดในความหมายว่ากูต้องช่วยต้องดูแลตลอดทั้งวันเลยแต่ถ้ามาตรงนี้ไม่มี กลุ่มแรกมาถึงก็เป็นแรกของคนกลุ่มนั้น กลุ่มที่สองมาก็เป็นกลุ่มแรกของคนที่สองกลุ่มนั้น ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่เกิดความรู้สึกมารบกวนกูทั้งวัน อันนี้เป็นความวิเศษที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องคำว่าโภชนะ หิตายะ พระพุทธเจ้าทำตัวอย่างให้ดู แล้วผู้ที่ถอดองค์ความรู้มาได้คือหลวงพ่อพุทธทาส ยอมรับจริงๆว่ายอดหลวงพ่อเอ๋ยท่านเกิดมาเนี่ย เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายจริงๆนี่สัตว์หลายชนิดได้มาอาศัย สามารถอยู่ส่งเสียงร้องให้เราฟังแล้วสบายใจ แต่ว่าน่าสงสาร ว่านกเขามันร้องเพราะนะ เดี๋ยวไม่นานหายไปถ้าเราบิณฑบาตไปเจอแล้ว นอนแอ่งแมงอยู่แล้ว เพราะมันไปกินข้าวชาวนา ชาวนาเขาก็หวงข้าว เขาก็เลย คลุกอะไรก่อนที่จะหว่านพอหว่านไปปั๊บมันไปกินมันก็เรียบร้อย ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเราทุกคนต้องคิดว่า ทำให้เกิดประโยชน์แก่มหาชนให้ได้ มหาชนเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หมายความว่าไม่ใช่เพียงแต่เราเอาข้าวไปให้เขา ทำสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์เกิดความดีงามถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เราทุกคนควรทำให้เกิดขึ้นให้ได้ แล้วปัจจุบันเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าจิตอาสาบ้าง เรียกว่า พุทธอาสาบ้างเรียกว่าอะไรแล้วแต่หรือจิตสาธารณะบ้าง ทั้งหมดนั้นก็คือประมวลเอามาไว้ในรูปของการว่า ฉันต้องมาฝึกละ แต่ฝึกได้เท่าไหร่ ไม่ได้ใครไปบังคับ แต่ฝึกได้มากคนนั้นจะเกิดความอิ่มและปิติปราโมทย์ไม่ใช่ว่าจะสูญเสียอะไรเลย หลวงพ่อปัญญาใช้คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ดังนั้นเราถ้ามีจิตใจสาธารณะเมื่อไหร่ เรากลายเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่ล้ำเลิศ ประการที่สองภูชนะ สุขายะ ทำอะไรต้องคิดถึง ประโยชน์และความสุขของมหาชน เราต้องระวังเราต้องดูแลต้องเอาใจใส่ว่าเราจะต้องทำให้เป็นประโยชน์แก่ความสุขแก่มหาชน ดังนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งเป็นประโยชน์และความสุขเป็นหน้าที่ของพวกเรา เราจึงเรียกง่ายๆตรงนี้ตาม จริยธรรมสากลเขาพยายามเอาไปใช้กันปัจจุบันจริยธรรมสากลอะไรต่ออะไร ถามว่าเขาทำทำไม เขาทำเพื่อตัดรากแล้วก็คิดว่าโลกนี้ยังขาดจริยธรรมไม่ได้ เขาก็เลยไปใช้คำว่าจริยธรรมสากล ถามว่ามาจากไหนใครเป็นต้นตอไม่มี เลยพยายามดึงเอาศาสนาไปเป็นปรัชญา ไม่ต้องมีที่มาไม่ต้องมีที่ไปขอให้เป็นกระบวนการของนักคิด ที่นักคิดเราเชื่อได้เหรอเราไว้ใจได้เหรอ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าภาษาเมื่อเจริญเกี่ยวข้องมาถึงเราเราก็ใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่ต้องมาแปลจริยธรรมให้เป็นศาสนาอย่าแปลตามสายของปรัชญา เพราะปรัชญาเนี่ยหมายความว่าเขาเพียงเสนอแนวคิด ที่เราเรียกว่าพัฒนาวิธีคิดตามวิสัยของโลกทัศน์มีโลกทัศน์กว้างไกลนั่นคือแนวคิดของปรัชญา ถามว่ามีแนวคิดกว้างไกลแล้วทำไหมไม่ทำก็ได้ ไม่เอามาประพฤติก็ได้แต่ถ้าจริยธรรมตามหลักศาสนาแปลว่าสิ่งที่ต้องทำต้องประพฤติ สิ่งไหนก็ตามที่เห็นว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์เราต้องประพฤติสิ่งนั้นอันนี้เป็นเรื่องของศาสนา ดังนั้นวันนี้เราก็พบว่าเราได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาติเป็นจริยธรรมของธรรมชาติ ที่มีให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็เป็นประโยชน์แก่มหาชนทั้งหมดที่เป็นประโยชน์มหาชน ผลิตออกซิเจนออกไปสู่มหาชนเท่าไหร่ ไฟไหม้ที่อินโดนีเซียทำลายอากาศออกซิเจนไปเท่าไหร่ เรื่องเหล่านี้เราอาจจะคิดไม่ออกหรือเราอาจจะไม่เคยได้คิด แต่ฉันไปทาง ภาคเหนือคือจังหวัดน่าน ได้ไปเห็นอาจารย์ ท่านหนึ่งแกขึ้นไปอยู่บนดอยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นชาว อินโดนีเซียชาวมาเลเซีย ฟิลิปปินส์เขาไปเห็นพื้นที่ที่อาจารย์ท่านนี้ปลูกป่าตามภูเขาอย่างไม่เคยหยุดหย่อนเลยเขาก็เลยไปขอร่วมมือ ขอบใจ ที่คุณได้ผลิตอากาศออกซิเจนออกสู่โลกปีหนึ่งพื้นที่เท่านี้ออกไปเท่าไรตันเท่าไรตันเท่าไรตันโอ้พอวัดค่าแล้วมหาศาลเลย เขาเลยสร้างโรงเรียนให้ เขาเลยทำทุกอย่างและในสุดแกกลายเป็นบุคคลที่ขึ้นไปอยู่ดอยแล้วได้ไปไกลที่สุด ก็คือไปดูโลกกว้างว่าเขาปลูกป่ากันอย่างไรเขาอยู่กันให้เกิดความ ร่มเย็นเป็นสุขกันอย่างไร ตกลงแกบอกผมได้ไปเกือบยี่สิบประเทศแล้วครับ นี่มาจากการที่ สร้างสิ่งเป็นบุญสาธารณะ แล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพให้คนคนนั้นได้ พวกเราทุกคนก็ทำได้ โดยเฉพาะวันนี้ นักศึกษาจากมหาลัยศรีปทุมจะมาทำเรื่อง จิตสาธารณะตามหลักจริยธรรม ก็เลยได้พูดได้ฟังตั้งแต่ต้น ไม่รู้เขาฟังเข้าใจหรือเปล่า หรือว่าเขาเข้าใจก่อนเราแล้ว ก็พูดได้รู้ใช่ว่าจริยธรรมที่เธอจะใช้เนี่ย ถ้าเธอใช้ตาม ขี้ปากของนักปรัชญา เธอก็กลายเป็นคนจรจัดคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเธอทำตามหลักของศาสนา เธอวันนี้มาบำเพ็ญประโยชน์ในวัดกลับไปถึงบ้าน เธอก็ไม่ใช่ไปถึง เฮ้ยเหนื่อยเกือบตายกูนอนแล้ว มันไม่ใช่จริยธรรม ตามหลักศาสนา แล้วเราก็จะกลายเป็นทำเรื่องเดียวแต่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่คนหมู่มาก นั้นก็ขอนำเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเพิ่มให้กับนักศึกษาที่เขากำลังเป็นคนรุ่นใหม่ ให้รู้ว่าพุทธศาสนาคิดเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วพุทธศาสนาได้นำเรื่องนี้มาเป็นหลักในการใช้ดำเนินชีวิต อยากจะฝากพวกเธอ อย่าไปพยายามเขียนแต่เพียงว่าจิตอาสา ไม่รู้อาสาอะไร จิตอาสาคือ เอาละคณะที่ไปฉันก็ไปด้วยด้วยในขณะนั้น ก็คือเราไปที่ไต้หวันคือจือจี้ แล้วก็นำคำหลายคำมา แล้วติดตลาดในสังคมไทยคือจิตสาธารณะ จิตอาสา นี้คือคำที่เราปรับรูปมาจากไต้หวัน ฉันเห็นว่าไม่ใช่เพียงพอเท่านั้น คนไทยน่าจะมีคำของคนไทยเกิดขึ้น ฉันก็เลยใช้คำว่าพุทธอาสา ทำบุญโดยไม่ผ่านเงิน นั้นวันนี้พวกเธอทำอะไรก็ตาม เธอไม่ต้องผ่านเงินแล้ว แล้วพุทธอาสาหมายความว่าเป็นความตระหนักคิด ว่าชีวิตของเราไม่ใครจูงไปไหนก็ได้ แต่มาจากองค์ความรู้ที่แท้จริง ว่าถ้าเราทำประโยชน์มันเกิดอะไร มีตัวปัญญาเป็นตัวควบคุม หรือจะทำเพื่อเดินตามพระพุทธเจ้า ก็ได้ แต่จิตอาสาไม่รู้เดินตามใคร เราทำกันไปเรื่อยๆตามที่เขาว่านะ แต่เขาอยู่ไหนกูไม่รู้ แต่ถ้าพุทธอาสารู้ว่า ต้นรากอยู่ตรงไหน แล้วทำอย่างไร เป็นประโยชน์อะไร ก็ฝากไว้พวกเธอในฐานะที่จะต้องโตรับใช้สังคมต่อไป พระอาจารย์จึงขอนำของเธอมาดีไซน์แบบ แล้วก็พูดได้ฟังวันนี้ เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ฉันด้วยนะ ฉันได้คิดถึงเรื่องสิ่งที่สร้างสรรค์มาจนถึงวันนี้ เป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์แก่ทุกคน ให้ทุกคนได้รู้ว่าใครร่วมงานกันมาตั้งแต่วันแรกของการสร้างวัด มาจนถึงวันนี้อาจจะเหนื่อย อาจจะ ทำให้ชีวิตหายไปตั้งยี่สิบปี แต่ยี่สิบปีของท่านที่หายไป มันสนองคุณกับท่าน มันปรากฏเป็นอนุสาวรีย์ที่ชีวิตยี่สิบปีบางครั้งไม่มีโอกาสจะมี อนุสรณ์ให้เราได้ประจักษ์ แล้วเดี๋ยวฉันจะแจ้งข่าวหลังจาก จบการแสดงปาฐกถาต่อนนี้ไปก็ขอให้ทุกท่านจงได้พบคำว่าสงบใจนั่งสงบเป็นเวลาสัก ห้านาที